สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลค่ะ วันนี้คุณตาจะไปธุระค่ะ พาคุณตาไปธุระ แม่คอนก็เลยจะมาเอาคำแพงมาเอายายออกไป
ออม
มัดไว้อยู่หลักย่ำเว้นจ้ะ
ใจเย็นๆนะเฝ้าเงี้ยว
ปรากฏว่า แม่ควานเข้าไปถอดขานั่งเงียวแล้วจ้ะ นั่งหอบหญ้าไปแล้วจ้ะ ไปแล้ว หอบหญ้าได้หอบหญ้าหอบบักใหญ่เลยน้ำปาก ไปบ่เว้าพื้นดอก เขาเว้าอีหลีนั่นล่ะขาเหียนเหียนนั่น ไป
ว่าเขาค้าเหียนเขาเขียนเขาย่างเขาป้า
ว่าเขาขาเหียนย่ำใดเขาก็หยุดย่ำนั่นแหละพุ่นทิมหญ้าเลย บ่ได้เว้าพื้นสิไปก็ไป นั่งกับบ่เป็น นั่งกับบ่ดื้อปานใดบ่ดื้อดอกจ้ะกับเชื่องเชื่อง แต่ว่า นั่งมักคนหลายบ่ได้เว้าพื้นดอกจ้าย่างต่อได้จ้าคุณคำแพง คุณยายขา ขันคนหลายๆนั่งก็สิมัก นั่งเสียลมดีจ้ะ นั่งก็เหงาอยู่แต่ก่อนก็มีดาวกับน้อย อยู่นำนั่งกับพ่อมีเพื่อน แต่ดาวกับน้อยก็ไปอยู่วัดแล้วนั่งก็เงียบเงียบเงาเงาก็อยู่กับตา กับแม่ควานเป็นบางมือก็ออกสีเงาเงาแน่เหงามาก เพราะว่านั่งชอบแบบคนหลายผู้คนหลายเล่นน้ำข้นจ้ะคุณยายชีวิตประจำวันของคุณยายก็แค่นี้ บางมือให้ออกไปย่างเล่น ให้ออกไปย่างออกกำลังกายทางผู้นั่งก็บ่ไปจ้ะขึ้นเนินนั่งย่างบ่สะดวกจ้ะเพราะว่ามันเป็นหินคล้ายๆหินลูกรัง หินเป็นกรวดก้อนเล็กๆเดินลำบาก เพราะเท้าเขาก็เป็นแผลค่ะ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่ FC ทุกท่านในเด้อจ้า ฝากผู้ใหญ่ใจดี ช่วยอุดหนุน สั่งจอง ผลไม้ออนไลน์คำแพงด้วยจ้า ที่เพจ พังคำแพงจ้า แพงกะเพิ่งสิเคยเฮ็ดจ้าบ่มีประสบการณ์แล้วก็บ่ฮู้พี่ๆเพิ่นแนะนำมา ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งเพราะว่าตาก็ไปเกี่ยวหญ้าไปตัดบักนัด บ่ได้จ้า ตาก็ปวดแขน ตาปวดแขนแห้งหญ้าก็ไปเกี่ยวหญ้าบักนัดก็ไปสับนำเพิ่นบ่ได้จ้า น้ำก็ออกสิร้อนแล้วก็สิได้ใส่น้ำเปลืองขึ้นแน่ช่วงบางหันก็มีฝนแน่ก็พอไคจ้ะ ก็ฝากแม่แม่ FC ซอยแนะนำมานำแหน่เด้อจ้าเฮ็ดจั่งใดไปจั่งใด ว่าแม่ควานก็บ่มีความรู้ปานใดทางด้านนี้ บ่เคยเฮ็ดจ้ะ ในช่อง YouTube ช่องนี้ก็คนติดตามก็ยังบ่ทันได้หลายก็เลยเหมือน นำเฮ็ดนำ YouTube บ่ได้จ้ะไปที่เพจของพังคำแพงจ้ะ ซอย อุดหนุนซอยแนะนำให้ความรู้แม่ควานนำในเด้อจ้าพ่อแม่ FC ท่านใดท่านที่ใจบุญ ซอยแนะนำเพิ่มเติมมาเด้อจ้า add ไลน์มาก็ได้จ้า โทรศัพท์คุณตาก็ พังรับได้แน่บ่แน่จ้ะ ชาร์จแบตก็บ่เข้ามื้อนั้นตาเฮ็ดตกน้ำก็เลยติดต่อกัน บ่ค่อยได้ปานใดจ้ะ คลิปนี้ก็จบลงนำคำแพงเด้อจ้า อย่าลืมติดตามเด้อจ้าเด้อฝากเป็นกำลังใจซอยอุดหนุนคำแพงนำ เพื่อเป็นทุนซื้อสับปะรดให้คำแพงจ้า
ที่เพจพังคำแพง
ที่เพจพังคำแพงนะคะ รับจองออนไลน์จ้า ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าจ้า สวัสดีค่ะ